สียไฟแดงฝั่งนี้ก็เสียกูก็เลยไม่รอไง
เหรอ เฮ้ยมึงเบาดิมึง
ชิบหายในกรุงเทพอะ
แล้วมันก็ไม่จอดให้กูด้วย แบบมันคงด่ากูแล้วแบบไอ้เหี้ยนี่เข้ามาทำไม
เอ้ยเดี๋ยว
อืม
ชิบหายแล้ว
ไปไหนวะน่ะ
เออ เฮ้ยเรากลับรถข้างบนไอ้สัตว์
ว่า
ไอ้เหี้ย
ขวยไซส์ M ใส่เลยไง
แต่ของกูอะของกูไม่ได้ไซส์ M นะ
ใส่อะไร
เอ็กซ์ แอล
เฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับหลอกศาสตร์วันนี้เราจะไป TRULY แลบครับเราจะพา คนบนรถเนี่ย ไปซื้อของ TRULY ครับแล้วเราก็อยากจะไปเจอ พี่แอร์ครับ
ไปซื้ออะไรมาวะเนี่ย
อืมซื้อเกงในครับ รองเท้า
ขวานะ
ขวา ขวานี้ใช่ไหม
เออ
ไฟแดงก็ใช้ไม่ได้แล้วคือไงกูต้องไปเองเหรอ
รอก่อน
ขวาไหนโก้
นี่ไงรอก่อน
ขวานู้นเหรอ
เออ
เฮ้ยเฮียอะไรมึงเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ตรงไปก่อนดิ
ใช่ปะเนี่ย
พี่เราต้องรอเมื่อกี้
เออมันต้องรอเมื่อกี้มึงตาอันนี้ปะเนี่ย
พี่มากลางเลยอะ
ก็ไฟแดงมันเสีย
ใช่เหรอ
เออ เนี่ยมึงดูไฟแดงมันเสีย
เอาไฟแดงเสียไฟแดงเสียก็รอไปเลย
เออไฟแดงฝั่งเราก็เสียไฟแดงฝั่งนี้ก็เสียกูก็เลยไม่รอไง
เหรอ เฮ้ยมึงเบาดิมึง
ชิบหายในกรุงเทพอะ
แกกูต้องโดนด่าแล้วอย่างงี้ ขอไปหน่อยพี่ไม่มีใครมาให้กูไปเลย
รถไม่ก็ไม่ให้ไปเลยเหรอวะ
เออ
ไม่จะถอยดิ
ต้องไปกลับรถอะไรเหี้ย มึงต้องไปกลับรถแล้ววะ
หาที่กลับรถยากเลย
ชิบหายเลยกรุงเทพไว้อ่ะ
เออกลับรถเลย
อ่า
ขับรถเป็นโลเลยเหรอ
เออ
มาแล้ว
แล้วทางมันงงอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยนะ
เออแล้วไฟแดงใช้ไม่ได้อ่ะแล้วกูจะรู้ไหมเนี่ย
ห่วยอะกลับรถข้างหน้า
เฮียก็กูดูเส้นอ่ะกูไปตามเส้นถนนกูนึกว่าอ่านเส้นถนนไปทางนี้กูก็ตามไปเปล่า
รถก็ขี่อะลืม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 ไอ้เหี้ยนั่นหักมาใส่ด้วยนะ
เออแล้วมันก็ไม่จอดให้กูด้วย แบบมันคงด่ากูแล้วแบบไอ้เหี้ยนี่เข้ามาทำไม
เออเดี๋ยว
อืม
ชิบหายแล้ว
ไปไหนวะน่ะ
เออ เฮ้ยเรากลับรถข้างบนไอ้สัตว์
ว่า
ไอ้เหี้ย
ว่าแล้ว
เว้ยมึงดูคนดู จี พี เอส ดิไม่ดูกูบอกกูเลยกูลงมาสะพานกูลงมาทำไมเนี่ย
ผมก็ไม่รู้ กูก็ไม่รู้ว่ามีสักโมงไอ้สัตว์
ไปแล้ว ผมอยู่ญี่ปุ่นแล้วแบบขับรถบนทางด่วนเนี่ย กลับมาประเทศไทยแล้ว กลับมาประเทศไทยแล้ว
นี่เราไม่เสร็จเออขึ้นไม่ได้อ่ะ
โอ้ยเยี่ยม
ขึ้นไม่ได้ไอ้เหี้ย
เหี้ยลงมาได้ไงเนี่ย
เหี้ย
โอ้โห เหี้ยลงมาได้ไงเนี่ย
เห็นเข้ามาข้างในเลยไอ้เหี้ย
อุ้ย ไอ้เหี้ยทำไมกรุงเทพมันหันสายวะ ยังเหม็นอยู่เลยอ่ะ
อืมเหี้ยโคตรเหม็นเลย
นี่นี่นี่ยูเทิร์นยูเทิร์นลดความเร็วยูเทิร์นเฮ้ยเออยูเทิร์น
อ๋อ นึกว่าลงเบิร์นลงสะพานนี่ไอ้เหี้ย
กูนึกว่าลงสะพานแล้วไปที่อื่นต่อย
ลงอุโมงค์ได้ไอ้เหี้ย
วันนี้เราถึงแล้วครับ มีที่จอดรถแล้ว ไม่รู้จอดตรงนี้แล้วจะเดินไปอีกไกลอีกไกลไหมที่มึงดูแมปเมื่อกี้นะ
อีกโลนึงอะ
ตรงไปข้างหน้าครับ เราจะเดิน
เดินไป
เพราะเรากลัวว่า
ไม่มีที่จอดรถอีก
แต่เราไปถึงแล้วเดี๋ยวเราจะหาที่จอดรถไม่ได้ เพราะว่ากว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ก็ เลิกเร็วพอสมควร เราดูเนี่ยว่า TRULY มีอะไรบ้างไปเข้ามาไป เจอแล้วเว้ย เจอแล้วเจอแล้วแล้ว TRULY TRULY เห็นป้า
ไหน เอ้ย เจอแล้ว
เฮ้ยเจอแล้ว เจอแล้วว่า เป็นไงมาวันนี้
ธรรมดา หมดตูดแล้วครับ
เสียเงินไปเท่าไหร่ครับ
ห้าพันมั้ง
ยิ้มมา
เออยิ้มยิ้มอยู่แต่ในใจไม่เท่าไหร่
ยังไงถ่ายรูปตรงไหนตรงนี้เหรอ
เออเอาตรงไหน
ตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวก้าวถ่ายรูปให้มันหน่อย
หนึ่งสองสาม
วันนี้เราก็กลับขึ้นมาบนรถแล้วครับ คือ เราไม่ได้เข้าไปถ่ายข้างในครับ เพราะว่าเราไม่ได้ขอเขาไว้เนาะ เขาก็เลย เราก็เลยไม่ได้ถ่ายข้างในครับไม่ได้ติดต่อเขาไว้ว่าเราจะมาถ่ายคลิปกัน ก็เลยไปซื้อของแล้วก็ เดินกลับมาบนรถแต่ว่าเราได้ของมา
ซื้อของเกือบสองชั่วโมง
หมดไปเท่าไหร่ครับ
หมื่นกว่า
เย้โคตรเหลือครับหมดไปเป็นหมื่นเลยครับ ตอนนี้เหลือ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 แต่ตัวแล้วครับไม่เหลืออะไรแล้วครับ
อืม
เดี๋ยวเราจะกลับไปรีวิวของทั้งหมดที่เราซื้อมาว่าเราซื้ออะไรมาบ้าง เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ โอเค เรากลับบ้านกันเถอะตอนนี้เรากำลังกลับบ้านครับ แล้วก็ตอนนี้น้ำท่วมที่กรุงเทพครับ ฝนตกแป๊บเดียวน้ำท่วมแล้วครับ ชีวิตดีๆที่ลงตัวที่กรุงเทพนะครับผม ลงตัวจัดๆเลยครับ จัด
ความความลำบากของกรุงเทพครับ
จะเข้าท่ออยู่แล้ว ชีวิตดีๆที่ลงตัวจ้า
ขวา
เราเบี่ยงขวาใช่ปะ
เออ
จะไป จะไปจะไป
เดี๋ยวไปเจอข้างหน้าครับ
ถึงบ้านแล้วครับทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูว่าผมได้อะไรกลับมาบ้างจากการไป TRULY
ได้รองเท้าสติ มาหนึ่งคู่
อันนี้คืออะไรอะของแถม
ของแถมสติกเกอร์
แถมก็รองเท้าเหรอ
ใช่
นี่คู่อะไรอะ
สองพันห้าร้อยบาทครับ
โอเค มีอะไรอีก
แล้วก็ รองเท้าแตะแบงคอกสีขาวหกร้อยหกสิบหกบาทซาตาน
แปะอย่างเงี้ยเหรอ แปะ
ฮะใช่แตะใช่แตะใช่
รองเท้าแตะ อ๋อ อ๋อแตะ โอเค
ใช่แล้วก็กางเกงใน ควย เฮ้ย
กางเกงใน
ควย
ใส่ให้ดูหน่อย
เฮ้ยใส่เลยอะ
เออ แกะมาดิ แกะ แล้วใส่ลองใส่เลย
ควยไซส์ M ใส่เลยไง
แต่ของกูอะของกูไม่ได้ไซส์ M นะ
ไซส์อะไร
เอ็กซ์ แอล
เฮ้ย มันยังไงมันใหญ่หรือว่าไง
ไม่ต้องใส่หรอก
ไม่ต้องใส่ดีกว่ามั้ง
เออ แค่นี้
แค่นี้
เขาบอกว่าของบางอย่างมันจะมีของแถมนะครับ แล้วแต่เราซื้ออะไรก็มันจะแถมอะไรนะครับ
ใช่
เขาได้อะไรบ้างมึงอะ
รองเท้าแบบ ขอบเทป
นี่ นี่หอยโก้
เออ รองเท้าสองคู่
รองเท้ารองเท้าแตะสีขาวสองคู่ทำไมซื้อสีขาวกันหมดเลยวะมีกูซื้อสีดำคนเดียว
เออ
แล้วก็นี่ครับกดเทป
มีสติ๊กเกอร์ด้วย กางเกงใน
เขาให้มาเหรอแถมมาในกล่องอะนะ
ใช่แถมมาในกล่อง
ไหนเป็นไงสติ๊กเกอร์นะ
รูปเกงในแล้วมีขวย
ไม่ได้นะมึงไม่ได้นะไม่ได้ซื้ออะ มึงไม่ได้ซื้อไม่ได้นะ ของผมก็จะเจ็บหน่อย แต่ว่าลงไปเยอะเลย
มีอะไรบ้างครับ
มีรองเท้าคู่หนึ่งครับ เป็นรุ่นเดียวกับไอ้ก้าวเลยเป็นรองเท้ารุ่นสติ
ราคาเท่าไหร่พี่
สองพันห้า รองเท้าแตะ
รองเท้าแตะ
เหมือนกับมึงเลยแต่เป็นสีดำ
สีดำราคาเท่าไหร่พี่
หกร้อยหกสิบหกบาทมั้งเออประมาณนั้นนะ
ใช่เลซาตาน
แล้วก็ตอนแรกว่าจะซื้อแค่นี้แหละ พอนั่งไปนั่งมาเอ้ยมีถุงเท้าด้วย
อ่าถุงเท้า TRULY
เอาถุงเท้ามาอีกหนึ่งคู่นะครับ
เท่าไหร่พี่
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
แล้วก็ เขาก็จะมีพวกติ๊กเกอร์แล้วพวกนี้แถมมา
อืม
คือของบางอย่างก็ไม่ได้ติ๊กเกอร์นะแต่ถ้าอยากได้อันนี้ก็คือต้องซื้อเป็นบางอันอ่ะผมก็ไม่รู้เงินแต่ผมไม่ได้ใช้เดี๋ยวให้เพื่อนไป
อ่า
ไม่ได้จ่ายมาให้เพื่อนผม
อืม
แล้วพอนั่งไปนั่งมาอีกพักหนึ่งเฮ้ยอันนี้ก็สวยว่ะ แล้วได้เสื้อนี้มาอีกตัวหนึ่ง
เสื้ออะไรพี่
เสื้อเขียนว่า TRULY ครับเป็นเสื้อฮาวาย
ราคาเท่าไหร่อะ
พันห้าพันสี่เก้าสิบ
มันสี่เก้าสี่
แล้วก็ นั่งไปอีกสักแป๊บหนึ่งครับ ก็โดนเสื้อตัวนี้มาอีกตัวครับ
เสื้ออะไรพี่
เสื้อมันเป็นเหมือนเสื้ออะไรนะ
เสื้อโค้ทพี่
เสื้อโค้ทเหรอเออเสื้อโค้ท
อ่า ราคาเจ็บไหม
อ่าสองพันห้าครับ แค่นี้สองพันห้าถ้าซื้อเสื้อตัวนี้นะสองพันห้าเราจะได้ไอ้นี่ด้วย
โค้ท
อะไรนะที่เปิดขวดอ่ะ
อ่าที่เปิดขวด
ดูที่เปิดขวดเขาให้ถังที่เปิดขวดมาให้นะถ้าอยากได้ที่เปิดขวดต้องซื้อเสื้อ
มีลายสกรีนด้วย
ใช่
เขียนว่า TRULY
ทุเรศครับ
Bangkok
ที่แรกจะ อืมนั่นแหละผมไม่ได้เอาผมก็ให้เพื่อนผมไป
อ่า
เราก็มีแฟนคลับนี่แจกแฟนคลับนะแจกเอฟซีอ่ะ
เออแต่ตอนนี้ผมไม่มีแฟนเก่าผมเลยไม่ได้แจกใครผมแค่พาไปดูว่าอ๋อไปแล้วมันเป็นอย่างนี้นะ
อ่า
ถ้า
ผมตั้งใจ
อืม
อยากได้ของแจกก็บอกเราติดตามเลย
ไปซื้ออยู่แล้ว
เขาไม่
ใช่ถ้าอยากได้ของแจกติดตามครับ
เขาไม่แจกอะไรบ้างพี่
ฮะ
แจกอะไรบ้าง
เขาบอกว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นครับ
อืม
ถ้าเกิดว่าเราซื้อครบห้าพันอ่ะแถมกระเป๋าใบนี้ใบหนึ่ง
อืม
น่าจะไม่มีขายแล้วมั้งหรือไม่มีไม่รู้อะเขาแถมกระเป๋าใบนี้ใบหนึ่งครบห้าพันสรุปเบ็ดเสร็จแล้วบิลผมประมาณหมื่นหนึ่ง ได้กระเป๋ามาสองใบ
สองใบ
แห้งแห้งเลย
แห้ง
โอเคครับก็หมดกันนะไม่มีแล้วนะครับก็ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแต่ถ้ารอบหน้าเดี๋ยวผมจะพาไปที่ไหนอีกผมจะพาไปดูอะไรอีกครับตามมารอบหน้าผมคิดคอนเทนต์ออกแล้วอันนี้โคตรมันพอเข้ากรุงเทพรอบนี้ไปได้ได้ได้อะไรเยอะเลย กรุงเทพมันอยู่กันยังไงวะไอ้เหี้ย